ตักบาตรเทโวอะไรอย่างนี้ก็ ไม่มี ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์มานี่ก็เป็น อยู่ในบทธรรมที่แต่งใหม่ หรือในเรื่องของเวสสันดร นะ เรื่องของเวสสันดรก็ ไม่ใช่ชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะ แล้วเวสสันดรทั้งหมดพอไปดูก็อยู่ในกลุ่มคำแต่งใหม่เหมือนกันนะอืม นี้เวสสันดรเนี่ยจะมีอยู่ในจากพระโอษฐ์ด้วย ตอนนั้นที่เราดูจากพระโอษฐ์เราก็ เอา จากพระโอษฐ์มาเนี่ยจากพระโอษฐ์จะดึง เวสสันดรเนี่ยในส่วนที่ เป็นข้อธรรมะ นะเอามาใส่ นะ ทีนี้เรา เราก็เชื่อว่าตรงนั้น น่าจะใช่ แต่พอไป เอาเนื้อหาตรงนั้นไปเสิร์ชหาดูแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันอยู่ในกลุ่มคำแต่งใหม่ทั้งก้อนเลย อยู่ในก้อนเดียวกับคำแต่งใหม่อื่นๆก้อนเดียวกับสิทธัตถะอะไรต่ออะไรทั้งหมดเลย นะ ก็ เลยกลายเป็นว่าเรื่องของเวสสันดรก็ถูกแต่งใหม่ด้วย นะ แล้วเวสสันดรที่ว่าเป็นชาติสุดท้ายก็ไม่ใช่เพราะว่า ถ้าใช่ คำพระพุทธเจ้าก็จะขัดแย้งกัน เพราะพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ย จะจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต นะ